ในยามใดที่ ชาวพุทธหรือพุทธบริษัทสี่เริ่มประมาทในการดำเนินชีวิต โดยประการใดประการหนึ่งก็ตาม ไปปล่อยใจให้ไปตามกระแสกิเลสของโลก ก็ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ย ที่เคยเฟื่องฟูก็หันมาฟุบแฟบ ในยามนั้นเราก็ต้องฟื้นฟูกลับคืนมาใหม่ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นภารกิจ ของพุทธบริษัทสี่ทั่วโลกเลยเนี่ยนะจ๊ะโดยเฉพาะ บนผืนแผ่นดินไทยนี้นี่นะจ๊ะ เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เพราะคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับของชีวิต ชีวิตของทุกๆคนในโลก เกี่ยวข้องกับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย อย่างมีเหตุมีผล และก็สามารถตรองตามได้พิสูจน์ได้ ด้วยเหตุด้วยผล แม้บางอย่าง อยู่เหนือเหตุเหนือผลก็สามารถไปพิสูจน์ได้ ด้วยการเห็นภายใน การเห็นภายในเนี่ย จะทำให้เราแจ่มแจ้งขึ้น จากบางเรื่องแม้เราให้เหตุผลด้วยดวงปัญญาธรรมดา เหมือนบัณฑิตนักปราชญ์นักคิดต่างๆแต่ก็ยังตอบคำถามบางอย่างไม่ได้ เพราะนั้นจะต้องมีความรู้ที่เลยนี้เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา ความรู้ที่ เลยขอบเขตของความคิดของมนุษย์ ที่มีดวงปัญญาจำกัด ความเข้าใจตรงนี้จำกัด ทั้งหมดนี้มีอยู่ในพระพุทธศาสนา ที่ทุกคนสามารถพิสูจน์ได้เข้าถึงได้ นี่นะจ๊ะ ถ้าให้โอกาสตัวของตัวเองได้มาศึกษาเรียนรู้ มาปฏิบัติจนเกิด ประสบการณ์ภายใน